สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับ เรื่องของเครตันซินวาแสดงความยินดีกันหน่อยนะครับ เจ้าตัวได้สังกัดใหม่เป็นที่เรียบร้อย ไปเล่นที่อินเดียครับ อยู่กับสโมสรเบงการูรู ก็ควรจะได้ค่าเหนื่อยที่สมน้ำสมเนื้อพอสมควรนะครับทำให้เจ้าตัวนั้นเปลี่ยนบรรยากาศอีกครั้งหนึ่ง ในวัย สามสิบสาม ครับเครตันก็ฝากอะไรมากมายให้กับวงการฟุตบอลไทยและแน่นอน เขายังคงอยากกลับมาเล่นฟุตบอลที่ประเทศไทยเสมอ เพราะว่าก่อนหน้าที่ลีกเราจะเปิดในช่วง สี่ เกมแรกเนี่ย ก่อนหน้านั้นก็วินาทีสุดท้ายครับ เกือบตกลงกับเทโรไปแล้ว แต่เงินเดือนเนี่ยมันขาดเกินกันนิดหน่อยหลักหมื่นนะไม่กี่หมื่นบาท แต่ว่ามันเกินเพดานของที่โปลิศเทโรจะรับได้ เครตันก็เป็นนักเตะที่ไม่มีสังกัดณเวลานั้น ก่อนที่ฟุตบอลไทยลีกจะหยุดจากโควิด สิบเก้า ก็มีการพูดคุยกับหลายทีมครับ เพื่อที่จะกลับมาเตะเกมที่ ห้า เครตันก็เจรจาโดยใช้ฟาบิโอบาโบซาเอเย่นส่วนตัวช่วยดูแลเรื่องนี้ แต่เงินเดือนสูงจริงๆครับ หกถึงเจ็ด แสนบาท ถามว่าเงินเดือนแบบนี้เนี่ยเยอะไหมสำหรับบางคน ผมบอกได้เลยว่าไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเครตันเองก็เคยแตะไปถึงหนึ่งล้านสองแสนบาทมาแล้ว แต่มันไม่ง่ายครับ ในวัย สามสิบสาม ฝีเท้าก็อาจจะ drop ลงไปด้วยฟอร์ม มันมันต้องเป็นอย่างนั้นจริงเรื่องของสังขารนะครับ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ จะบอกว่าเครตันเก่งเหมือนเดิมมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่ด้วยประสบการณ์โดยวิธีการเล่นนะครับ แล้วก็สไตล์ที่น่าจะเข้าใจฟุตบอลไทยเป็นอย่างดีเนี่ย มันทำให้หลายทีมนั้นก็ยังคิดว่าเขาน่าจะช่วยประคองทีมได้ แต่สุดท้ายครับ ในเมื่อการกลับไปที่บราซิลมันทำให้การกลับมาที่ไทยมันค่อนข้างจะยาก ถึงแม้ว่าน่านฟ้าเราจะเปิด สามสิบ มิถุนายน แต่ผมก็ยังเชื่อลึกๆนะครับว่านักเตะขาจรต่างๆ ที่เป็นนักเตะใหม่ๆ ไม่ง่ายครับ ไม่ง่ายเลยที่จะบินเข้ามาที่ไทย แล้วมันต้องมีประเทศนะครับที่ต้องเขียนมาเลยว่าประเทศไหนเป็นกลุ่มสุ่มเสี่ยง ที่อาจจะยังไม่ให้เข้ามาในช่วงแรก และถ้าเกิดมีบราซิลอยู่ในนั้นด้วย นักเตะที่เล่นอยู่เนี่ยนะครับยังไม่ได้กลับมาเนี่ยจะเคลียร์กันยังไง ถึงแม้ว่าเอกสารจะบอกว่าสมาคมเองพยายามจะดำเนินการ ให้เป็นพิเศษ แต่ผมก็เชื่อว่าสุดท้ายครับไม่มีใครใหญ่กว่ารัฐบาลณขนาดนี้ ก็ต้องรอแหละครับว่าเรื่องของอนาคตนักเตะบราซิลที่เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของลีกเราเนี่ย เขาจะหาวิธีการในการกลับมาอย่างไร และจะกลับมาได้เร็วที่สุดเท่าไหร่ นะครับเมื่อไหร่ เพื่อที่จะให้สโมสรแต่ละทีมที่มีนักเตะบราซิลเนี่ยเขาได้เก็บตัวฝึกซ้อมมีเวลาเพียงพอที่จะปรับสภาพร่างกาย นึกถึงเรื่องของเครตันซินวา ก็เลยนึกถึงเรื่องนี้ครับ หยิบมาเล่าซะเลยในคลิปนี้กับความพยายามของเขา ความมุมานะอุตสาหะ หลายคนอาจจะยังจำชีวิตของเครตันซินวาไม่ได้ หรือบางคนอาจจะไม่เคยรู้เลย ผมขอเริ่มต้นเรื่องของเครตันซินวา กับความพยายามที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็ไม่รอโอกาส ไม่เคยปฏิเสธนะครับ โอกาสที่มีอยู่น้อยนิด หรือว่าโอกาสที่คนอื่นมาหยิบจับ เครตันมองเห็นตรงนั้น แล้วก็คว้ามันไว้ และจะมีนักเตะไทยแบบนี้อีกหลายคนที่มีจุดเริ่มต้นคล้ายๆกับเคลตันซิลวาครับก่อนที่จะมาโด่งดังเป็นนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย เขาเป็นเพียงแค่นักฟุตบอลเกรดล่างของบราซิล เรียกว่าแทบจะไร้อนาคตในการพิสูจน์ตัวเองในลีกระดับสูงที่บ้านเกิดเลยก็ว่าได้ เขาเกิดในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไร เติบโตในฟาร์มเล็กๆ แห่งย่านชนบทที่ชื่อว่าซาวกิราโด ดาปิเอดาเด แต่เขาก็ชื่นชอบฟุตบอลมากๆ แล้วก็มีความฝันว่าอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่โด่งดังให้ได้ แม้ว่าไม่เคยเข้าไปอยู่ในอะคาเดมี่ชั้นนำของประเทศบราซิล และก็เริ่มค้าแข้งอาชีพกับสโมสรเอสเตรล่าทีมดิวิชั่นสองในรัฐเอสปิริโตเดซานโตนั่นก็คือสโมสรแรกของเคลตันครับ ซึ่งตอนนั้นเขาได้เงินเดือนประมาณแค่ สามร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยก็คือ เก้าพัน บาท อธิบายให้เห็นถึงโครงสร้างของฟุตบอลบราซิลก่อนนะครับ ประเทศบราซิลมีทั้งหมด ยี่สิบหก รัฐ แล้วก็แต่ละรัฐก็จะมีลีกฟุตบอลเป็นของตัวเอง มีเลื่อนชั้นตกชั้น แล้วก็ยังมีลีกฟุตบอลในระดับประเทศอีก มันก็แสดงให้เห็นว่าที่บราซิลนั้นก็มีทีมฟุตบอลเยอะมากๆ ทุกๆพื้นที่ ทุกๆชุมชน ทุกๆตรอกซอย มันก็มีคนเล่นฟุตบอลอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด จึงทำให้คนที่มีความฝันอยากจะเป็นนักบอลอาชีพนับไม่ถ้วน ซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือการแข่งขันที่สูงมากๆ แน่นอนครับ เคลตันเป็นเพียงผู้เล่นของทีมเล็กๆ ในลีกรองของรัฐหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่ผู้เล่นที่มีโอกาสก้าวไปแข่งขันในระดับลีกของประเทศด้วยซ้ำ และแน่นอนเงินเดือนเพียงแค่ เก้าพัน บาทก็ไม่พอกิน แถมฟุตบอลรัฐเตะกันแค่ หก เดือน และระหว่าง หก เดือนที่ว่างล่ะ เขาจะเอาเงินจากไหน ตอนนั้นเขาก็ต้องไปเป็นบริกร เป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหาร ล้างจาน ถูพื้น ทำความสะอาดสารพัด ควบคู่ไปด้วยระหว่างที่เริ่มเตะฟุตบอล แต่ว่าเคลตันก็มีความมุ่งมั่นครับ และก็มีความฝันที่ยิ่งใหญ่เขาเชื่อในสิ่งที่ทำและเขาก็ไม่เล่นแค่ฟุตบอลไปวันๆแบบคนไม่มีความหวังนะครับ เขาก็คิดว่าต้องพัฒนาตัวเองเสมอต่อให้ยังไม่มีโอกาสมากองอยู่ตรงหน้า แต่เขาทำทุกวันให้ดี จนกระทั่งกลางปี สองพันสิบ ฟาบิโอ บาโบซ่ารุ่นพี่ซึ่งเคยเป็นนักฟุตบอลดังที่บ้านเกิด และปัจจุบันก็เป็นเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาหยิบยื่นโอกาสมาให้ พาเขาย้ายมาเล่นกับทีมโอสถสภาจากนั้นนั่นคือจุดเริ่มต้นของคำว่าตำนานครับ เคลตันซิลวานั้นไม่เคยได้รับโอกาสดีๆจากอะคาเดมี่ชื่อดัง หรือแม้กระทั่งได้ไปอยู่ในทีมใหญ่ แต่เขาก็มีความฝันที่ใหญ่ทะเยอทะยาน เขาขอแค่มีพื้นที่ให้เขานั้นได้สร้างชื่อเสียงด้วยฝีเท้า และเมืองไทยก็ให้โอกาสนั้นกับเขา และเขาก็คว้ามันไว้นะครับ ด้วยการเป็นผู้เล่นที่ยิงประตูได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของไทยลีก ผลงาน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลูก จากการเล่นให้กับโอสถสภา บี ซี เทโรศาสนะ เมืองทองยูไนเต็ด เชียงรายยูไนเต็ดและสุพรรณบุรี เอฟ ซี และทำให้เขาเป็นนักฟุตบอลต่างชาติคนแรกที่ยิงได้ครบ หนึ่งร้อย ประตูด้วย รวมถึงการคว้าแชมป์ไทยลีก หนึ่ง สมัย และก็ลีกคัพอีก หนึ่ง สมัยกับกิเลนผยองเมื่อปี สองพันสิบหก ระหว่างเล่นไทยลีก เคลตันก็ยังมีความทะเยอทะยานอยู่เสมออย่างที่เราเห็นนะครับว่าเขาพยายามจะไปพิสูจน์ตัวเองที่ต่างประเทศอยู่หลายครั้ง โดยได้ไปค้าแข้งในลีกเม็กซิโกและก็ลีกจีน แม้ท้ายที่สุดนั้นเขาจะไม่สามารถใช้ไทยลีกเป็นเส้นทางที่ทำให้เขานั้นมีชื่อเสียงโด่งดังไปในระดับเอเชียหรือว่าระดับโลกได้ แต่ผลงานการยิงประตู จนเป็นประวัติศาสตร์ของไทยลีกณขนาดนี้ก็เป็นเครื่องการันตีได้นะครับว่าเขามาไกลขนาดไหนจากเด็กที่เตะฟุตบอลไปล้างจานถูพื้นในร้านอาหารไปเมื่อสิบกว่าปีก่อนพูดถึงเคลตันแล้วครับมันก็พาให้ผมนึกถึงนักฟุตบอลไทยหลายๆคนที่ไม่ได้มีโอกาสอยู่ในอะคาเดมี่หรือว่าทีมใหญ่ๆตั้งแต่เด็กไม่มีความใกล้เคียงที่จะติดทีมชาติแต่ก็มุ่งมั่นพัฒนาตัวเองไม่ใช่อยู่ไปวันๆเพื่อเฝ้ารอโอกาสที่ยิ่งใหญ่เข้ามาแล้วก็กอดคว้ามันไว้อย่างดีไม่ว่าจะเป็นวัฒนาพลายนุ่มจิตปัญญาธิสุดมงคลทศไกรสิโรจน์ฉัตรทองประสิทธิ์พดุงโชคสริงคารพรหมสุภะรัชพลนาวันโนหรือแม้แต่กระทั่งพรรษาเหมวิบูลย์อย่างเจ้าไม้วัฒนาพลายนุ่มกองกลางในวัยสามสิบที่รับโอกาสแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมของเมืองทองในปัจจุบันภายใต้การคุมทีมของอเล็กซานเดรกามาเฮดโค้ชชาวบราซิลก็เคยเป็นเพียงแค่นักเตะฟุตบอลเดินสายที่บ้านเกิดจังหวัดกำแพงเพชรก่อนจะมาเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกับนครสวรรค์ทีมในดิวิชั่นสองนั่นก็คือป่าน้ำโพ เอ็น เอส อาร์ ยู รวมถึงอยุธยาก่อนจะย้ายมาเมืองทองเมื่อปี สองพันสิบห้า ซึ่งตอนนั้นแฟนกิเลนผยองผมเชื่อว่าหลายคนคิดว่าบอร์ดบริหารของทีมไปเอาใครมาปีแรกเขาถูกส่งไปอยู่กับพัทยายูไนเต็ดในสัญญายืมตัวกลับมาในปี สองพันสิบหก ปีที่เมืองทองคว้าแชมป์ก็ยังไม่ได้โอกาสมากนักแต่เขาก็รอคอยอย่างอดทนและปี สองพันสิบเจ็ด ปีที่ธนบูลเกษารัตน์ย้ายไปอยู่เชียงรายยูไนเต็ดเขาก็ได้โอกาสจากทางโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานส่งลงเป็นตัวหลักทั้งในไทยลีก เอ เอฟ ซี Champions League และทำผลงานได้ดีจนถูกโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเรียกติดทีมชาติไทยครั้งแรกในวัยย่าง ยี่สิบแปด ปีและลงสนามเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นในศึกบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกของโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายด้วยคนต่อมาคือประสิทธิ์พดุงโชคประตูของโปลิสเทโรในปัจจุบันก็เป็นอีกเคสหนึ่งครับที่น่าทึ่งแล้วก็ชื่นชมมากๆเขาเล่นฟุตบอลเดินสายมาทั้งชีวิตแถมจริงๆตำแหน่งประจำก็คือเซนเตอร์ฮาล์ฟด้วยนะครับไม่ใช่ผู้รักษาประตูแต่เขาก็มีคำเชื่ออยู่คำหนึ่งคือไม่เกี่ยงว่าจะได้ลงเล่นตำแหน่งไหนตรงไหนขาดก็พร้อมจะลงเล่นเสมอและวันหนึ่งก็ได้เล่นเป็นผู้รักษาประตูแล้วเล่นได้ดีซึ่งเขาเล่นฟุตบอลเดินสายไปพร้อมๆกับการทำอาชีพพนักงานบริษัทและก็เป็นเซลล์ขายนมก่อนจะได้พบจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเมื่อแมนจันทนามครับกุนซือของนครราชสีมาตอนนั้นที่ขณะนั้นเล่นอยู่ในดิวิชั่นสองก็ชักชวนไปร่วมทีมในปี สองพันแปด เวลานั้นเขาอายุปาเข้าไปถึง ยี่สิบหก ปีแล้วครับแต่เมื่อโอกาสนั้นมาเขาก็คว้ามันไว้แล้วก็พาทีมเลื่อนชั้นสู่ดิวิชั่นหนึ่งก่อนจะย้ายมา บี ซี เทโรศาสนะและก็เมืองทองในเวลาต่อมาในปี สองพันสิบเจ็ด ใครจะไปเชื่อครับว่าคนที่ turn pro ตอนอายุ ยี่สิบหก จะถูกเรียกติดทีมชาติไทยในยุคเข้ามาทำทีมของมิโรวาน ราเยวัชซีโร่ฉัตรทองก็เป็นหนึ่งคนเหมือนกันครับตัวอย่างที่ดีของคนที่ไม่มีพรสวรรค์แต่ว่าเต็มไปด้วยพรแสวงมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีความเชื่อมั่นเป็นของตัวเองเขาไม่เคยติดทีมชาติไทยชุดเยาวชนเลยสักชุดเดียวและเรื่องราวของเขาก็เป็นที่จดจำกับการขอเงินคุณแม่ สองพัน บาทจากสุรินทร์เข้าเมืองหลวงมาตามความฝันได้สังกัดแรกก็คือนนทบุรีย้ายมาอยู่กับ บี ซี ซี เทโรทีมน้องของ บี ซี เทโรศาสนะณขนาดนั้นก่อนจะย้ายไปอุบล ยู เอ็ม ที และโด่งดังเป็นพลุแตกจากเกมที่ฉีกแนวรับของเมืองทองในเกมลีกคัพเมื่อปี สอง องพันสิบหก จนติดทีมชาติไทยอย่างรวดเร็ว เป็นฮีโร่พาช้างศึกคว้าแชมป์อาเซียนคัพ ปัจจุบันนั้นเขาเป็นผู้เล่นที่มีค่าตัวอีกคนหนึ่งของวงการ เพราะเคยย้ายจากอุบลไปอยู่กับเมืองทอง จากเมืองทองไปอยู่กับประจวบ จากประจวบไปอยู่กับ บี จี รวมแล้วนะครับ ราคาทั้งหมดที่ย้ายทีมทะลุ สามสิบ ล้านบาท มากันที่รัชพลนาวันโนกันบ้าง เมื่อพูดถึงชื่อนี้แฟนฟุตบอลเดินสายน่าจะรู้จักกันดี เพราะเขาเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่โด่งดังในสายนี้ และก็เป็นไอดอลของชนาธิปสงกระสิน กองกลางคอนซาโดเรซัปโปโร เขาอาจไม่ใช่คนที่ฝันใหญ่ แต่เขาก็เลือกที่จะทำทุกวันให้ดีครับ เล่นฟุตบอลเดินสายอย่างมีความสุข ได้เงินเพียงแค่แมตช์ละ สองร้อย บาทแล้วมีโอกาสที่ใหญ่กว่าเดิม เขาก็รับและก็กอบมันไว้ มีโอกาสได้เซ็นสัญญากับนครปฐม และย้ายไปอยู่กับชัยนาทในเวลาต่อมา ผ่านการติดทีมชาติไทยตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ในยุคของโค้ชง้วน สุรชัยจตุรภัทรพงศ์เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน ก่อนจะย้ายมาอยู่กับเมืองทองเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และก็ลงเล่นในเกม เอ เอฟ ซี Champions League ปัจจุบันก็เป็นกำลังหลักของประจวบ เอฟ ซี ครับ กองหลังกันบ้างครับ พรรษาเหมิบูลย์ก็เป็นแนวรับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และเป็นตัวหลักทีมชาติไทยในปัจจุบัน ชีวิตเขาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากๆ ในเส้นทางนักเตะอาชีพแทบไร้แสงสว่างครับ เขาเคยถึงขนาดที่ไม่มีเงินจ่ายค่าหอพัก และต้องกินอยู่อย่างประหยัด ถึงขั้นเคยต้องเอ่ยปากขอยืมเงินแฟน แล้วก็ถึงขั้นคิดว่าตัวเองเนี่ยคิดผิดที่เลือกเส้นทางนี้ แต่ท้ายที่สุดครับ เขาสู้ต่อ แล้วก็ทำทุกวันให้ดีที่สุด จนพอจะเห็นแสงสว่างในชีวิตบ้าง แต่ก็เคราะห์ซ้ำกรรมซัดอีก เพราะว่าขอนแก่นยูไนเต็ด ต้นสังกัดของเขาณเวลานั้น ถูกลงโทษจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย สั่งให้เพิกถอนสิทธิ์การทำทีม หลังจากคณะกรรมการพิจารณามารยาทตรวจพบการจ้างวานทำร้ายผู้ตัดสิน เขาเลยกลายเป็นนักเตะเคว้งคว้าง ไม่มีทีมอีก แต่ผ่านไปไม่นานครับ คุณทัศเทพพิทักษ์ภูลศิลป์อดีต ซี อี โอ ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็ต่อสายตรงโทรหาเขา และอีก สิบเอ็ด นาทีต่อมา เขาได้กลายเป็นผู้เล่นของบุรีรัมย์พิสูจน์ตัวเองนะครับ ด้วยการเป็นตัวหลักพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีก สอง สมัย และก็ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ และเคยได้ตำแหน่งนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีอีกต่างหาก ต่อกันที่สริงคารพรหมสุภะเด็กจากจังหวัดศรีสะเกษก็เป็นดาวรุ่งอีกหนึ่งคนที่น่าชื่นชมในการต่อสู้ชีวิตเขาก็ไม่เคยผ่านอะคาเดมี่ฟุตบอลใหญ่ๆสมัยเด็ก นอกจากเตะฟุตบอล เขาก็ช่วยพ่อแม่นะครับ รับจ็อบเสริมหลายอย่างทั้งขับรถบรรทุก แล้วก็เป็นรปภ หรือว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ก่อนจะแจ้งเกิดด้วยการมาคัดตัวกับทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า ยุคของโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิด ในฐานะกองหลังตัวหลักของระยอง เอฟ ซี ทีมเล็กๆในลีกรากหญ้า แล้วก็กลายเป็นกองหลังคนสำคัญของเมืองทองในปัจจุบัน พร้อมกับมีชื่อติดทีมชาติไปแล้วครับ มงคลทศไกรคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ เขาถึงกับเบนเข็มชีวิตไปเป็นพนักงานโรงงาน รับค่าเหนื่อยเพียงแค่วันละ สองร้อยห้า บาท แต่สุดท้ายก็กลับเข้าสู่วงการฟุตบอล แล้วแจ้งเกิดได้ตอนเล่นกับทีม อาร์มี่ยูไนเต็ด พร้อมติดทีมชาติไทยในชุดอาเซียนคัพปี สอง องพันสิบสี่ แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญที่พาทีมชาติไทยกลับมาคว้าแชมป์สมัยนั้นแบบยิ่งใหญ่จิตปัญญาที่สุดครับกองกลางสายคลาสสิกของราชบุรี เอฟ ซี ในวัย ยี่สิบเก้า ปี ก็เริ่มเล่นฟุตบอลด้วยรายได้จากเบี้ยเลี้ยงซ้อมวันละ สามร้อย บาท ให้กับทีมทองหล่อ เอฟ ซี ในถ้วยงอ จากนั้นก็ขยับขึ้นมาเล่นฟุตบอลอาชีพกับสมุทรสาครและนครนายกในดิวิชั่นสอง แต่ตอนนั้นมันยังไม่พอกินครับ เพราะเขาต้องรับบทบาทเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่เงินเดือนที่ได้ไม่เพียงพอ เขาจึงจำใจต้องแขวนสตั๊ดไปทำธุรกิจส่วนตัวท้ายที่สุดครับ เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งในเส้นทางนี้ เซ็นสัญญากับทางเกร็กคูลูกทัพฟ้าปทุมธานี ก่อนทำผลงานได้ดี จนอิสระศรีทโร โค้ชของชัยนาท เวลานั้นนะครับ ดึงตัวไปร่วมทีม และใครจะไปเชื่อว่าจากนักฟุตบอลเดินสายที่แขวนสตั๊ดไปแล้ว แต่ยังคงมุ่งมั่นที่จะทำตามความรักในวัย ยี่สิบหก ปี เขาถูกทีมเบอร์หนึ่งของไทยอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าตัวไปร่วมทีมเมื่อกลางปี สองพันสิบหก ปิดท้ายที่คนนี้ปีกซึ่งมีลีลาฝีเท้าจัดจ้านอย่างบดินทร์ผาลาของการท่าเรือ เอฟ ซี เด็กหนุ่มชาวจังหวัดอุบลราชธานีนั้นไม่ได้มีเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยครับ เขาเคยเป็นนักฟุตซอลของทีมการท่าเรือแห่งประเทศไทย แต่นั่นไม่ได้ช่วยเขามีโอกาสเป็นนักฟุตบอลอาชีพขึ้นมาเลยแม้แต่นิดเดียวหากเขาไม่มีความพยายาม เขาเดินทางไปทดสอบฝีเท้ากับรังสิต เอฟ ซี ทีมน้องของ บี จี ปทุมอยู่เป็นเดือนๆครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง โค้ชแท็กอาตพลปุษปาคมผู้ล่วงลับเรียกให้เด็กคนนี้มาซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่เพราะว่าโดนใจในลีลากระชากลากเลื้อยแล้วก็บอกผู้ใหญ่ในทีมว่าเอาเด็กคนนี้มาเถอะผมชอบและทุกวันนี้เขาก็กลายเป็นปีกชั้นนำของวงการฟุตบอลไทยอีกหนึ่งคนไปแล้วเป็นไงกันบ้างครับเรื่องราวของชีวิตนักเตะหลายคนที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังถึงแม้ว่าประวัติของบางคนนั้นจะเป็นที่คุ้นเคยตามหน้าสื่อต่างๆเพราะว่าเป็นนักเตะดังชีวิตดังชั่วข้ามคืนแล้วก็ถูกนำมาตีแผ่ผ่านตัวหนังสือทำให้เรารู้จักชีวิตของเขามากขึ้นแต่เชื่อนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับนักเตะพวกนี้เนี่ยเขามองถึงอดีตครับว่าอดีตเขาก้าวมายังไงเขาลำบากมายังไงและในวันที่เขากลับมาสู่จุดของความสำเร็จที่มันไม่ควรเป็นหรือมันไม่มีโอกาสได้เป็นง่ายๆเนี่ยเขาจะไม่ยอมกลับไปอยู่ในจุดต่ำสุดอีกครั้งหนึ่งชีวิตของคนทั่วไปก็เหมือนกันเลยครับถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะยังไม่เคยประสบความสำเร็จเศรษฐกิจมันก็แย่และทุกๆอย่างนะครับมันก็พร้อมที่จะทำให้เรานั้นลำบากให้ตลอดเวลามันคือวิถีชีวิตแบบใหม่แบบ new normal แต่แน่นอนครับหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องพยายามใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้ก็คือการปรับตัวเมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณสามารถปรับตัวได้ในทุกสถานการณ์คุณก็จะรับมือกับทุกสถานการณ์ได้โดยที่คุณไม่รู้สึกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงหรือกดดันใช้ชีวิตแบบสู้ๆนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ในช่วงโควิด สิบเก้า ถึงแม้ว่ามันจะเบาลงไปแล้วแต่ผมเชื่อนะครับว่ามันจะยังต้องปรับตัวกันอีกแบบนี้สองปีถึงสามปีคนตกงานทุกคนนะครับผมเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้สู้ต่อพยายามนะครับหาความฝันของตัวเองให้เจอแล้วก็ก้าวไปโดยการลงมือทำมันเองครับอย่ารอให้โอกาสเข้ามาหาเพราะสุดท้ายโอกาสมันไม่ได้มีให้กับทุกคนเสมอไปและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับสามช่องทางทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ ไอ จี ขึ้นตรงนี้แหละครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับทุกคอมเมนต์ในทุกช่องทางของเราและ YouTube อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งติดตาม จะได้ทราบว่าเราลงคอนเทนต์ใหม่เมื่อไหร่วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ